สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับค่ะ ดูโจทย์นะคะจากโจทย์ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่า เศษ1ส่วน10เนี่ยคือเศษส่วน ส่วนจำนวนนับนะคะในโจทย์ก็คือเลข15ค่ะ นะคะ เรามาลองทำกันเลยนะคะวิธีทำค่ะขั้นแรกบรรทัดแรกให้ลอกโจทย์ไปก่อนค่ะขออภัยนะคะ ลอกโจทย์ก่อนนะคะ10ส่วน12ค่ะ หารด้วย15นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เลขตัวหน้าเราจะคงเดิมไว้นะคะคือ10ค่ะส่วน12ใส่เครื่องหมายหารค่ะ เลขจำนวนนับทุกตัวนะคะเลขจำนวนนับทุกตัวค่ะย้ำว่าทุกตัวจะมีตัวส่วนเหมือนกันค่ะ ตัวส่วนของมันนะคะ ก็คือเลข1นั่นเอง ดังนั้นเราจะมาเขียนให้มองเห็นภาพชัดเจนนะคะ เป็น10หารด้วยเท่าไหร่คะ15ส่วน1นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เลขตัวหน้าคงเดิมนะคะ เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ นะคะ ส่วนเลขข้างหลังนะคะ15ส่วน1เนี่ย สลับเศษเป็นส่วนนะคะ ดังนั้นจากตัวข้างล่างมาไว้ข้างบนแล้วเอาตัวข้างบนไปไว้ข้างล่างค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เป็นเศษ10ส่วน12คูณกับ1เศษ1นะคะส่วน15เรามาลอกโจทย์ซ้ำกันก่อนนะคะ เศษ10ส่วน12คูณกับ เศษ1ส่วน15นะคะ เราใส่เครื่องหมายคูณค่ะทั้งบนและล่างนะคะ จากนั้นถึงขั้นตอนของการตัดค่ะ ในการตัดนะคะ เราจะตัดตัวเลขที่ทำให้ตัวเลขที่มีอยู่เนี่ย น้อยที่สุด เหลือน้อยที่สุดค่ะ ดังนั้นครูจะตัดเลข10กับ15ด้วยแม่5นะคะ5 2 10ค่ะ5 3 15ค่ะ ดังนั้นเราจะเหลือเลข2นะคะ เหลือเลข2เหลือเลข1เหลือเลข12เหลือเลข3นะคะ ครูก็จะตัด2กับ12ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลบก่อน กินลบเลขเกินนะคะ เราจะมาตัดกันต่อค่ะ ใช้แม่2ตัดนะคะ2 1 2 2 6 12ดังนั้นตัวเลขที่เราเหลืออยู่นะคะ ที่จะมาหาคำตอบได้ก็จะคือ 1 2 6 3 นะคะ อยู่นะคะมาเขียนค่ะ เหลืออะไรบ้างคะ เหลือ1นะคะ แล้วก็เหลือ1เหลืออะไรอีกคะ เหลือ6ค่ะ แล้วก็เหลือ3จำได้ไหมคะ จากนั้นก็คูณกันธรรมดาเลยค่ะ เพื่อหาคำตอบ1คูณ1ได้1 6คูณ3ได้18และนี่คือคำตอบค่ะ ตอบนะคะ เราก็จะใช้เลขไทยในการตอบนะคะ ลายมือครูอาจจะไม่สวยนะ เพราะว่า เขียนไม่ถนัดนะคะ ครูใช้เมาส์เขียนนะ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ1ส่วน18ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ไปข้อต่อไปนะคะ ตัวอย่างข้อที่2ค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะ ครูบอกแล้วนะว่าบรรทัดแรกลอกโจทย์ไปก่อนค่ะ16ส่วน18ค่ะ หาร24นะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลขตัวหน้าคงเดิมค่ะ เหมือนเดิมก่อนนะคะ และ24เนี่ย เขาจะมีตัวส่วนของเขาคือเลข1นะคะ เราก็เอามาเขียนให้มองเห็นชัดเจนค่ะ จะได้ไม่หลงลืมนะคะ บรรทัดต่อไปค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลขตัวหน้าคงเดิมนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารค่ะ เป็นเครื่องหมายคูณ เลขตัวข้างหลังกับเศษเป็นส่วนนะคะ เอาตัวข้างบนมาไว้ข้างล่าง ตัวข้างล่างไปไว้ข้างบนค่ะ แบบนี้นะคะ 16นะคะส่วน18ใส่เครื่องหมายคูณทั้งบนและล่างค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรคะ การตัดนั่นเองค่ะ จะตัดตัวไหนดีคะ จะใช้แม่2ตัดแนวตรงคือ6 16นะคะ ขออภัยค่ะ คือ16กับ18หรือจะตัดแนวเฉียงคือ16กับ24ดีคะ ครูจะตัดแนวเฉียงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวเลขเนี่ยลดลงมากที่สุดนะคะ การตัดเนี่ยนักเรียนสามารถตัดได้2แนวนะคะ คือแนวตั้ง ตรงๆ หรือแนวเฉียง แบบนี้เท่านั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ตัดแนวตั้งแบบนี้นะคะ หรือจะแนวเฉียงอย่างนี้ ก็ได้ หรือถ้าเลขข้างหลังตัดกันได้นักเรียนก็ ตัดกันได้เหมือนกันค่ะ เฉียงกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ เราจะไม่ตัดข้างบนเหมือนกัน หรือตัดข้างล่างเหมือนกันเด็ดขาดนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะไม่ตัดเด็ดขาดเลยนะคะ จะไม่ตัดนะคะ ผิดนะคะ ตัดได้แค่เลขบนกับเลขล่างนะคะ จะตรงกันหรือจะเฉียงก็ได้เท่านั้นค่ะ ในข้อนี้นะคะ ครูก็จะใช้แม่อะไรดีคะ แม่8นะคะ 8 1 8 8 2 16 8 3 24นะคะ เหลือเลขอะไรอีกคะ เหลือเลข2นะคะ2 18 1 3 ตัดอะไรได้อีกคะ ตัดแม่2ค่ะ2ตัด2ได้1 2ตัด18ได้9ค่ะ ดังนั้นเราจะเหลือเลขอะไรอยู่คะ เหลือเลข1นะคะ ข้างบน1คูณกับ1เลขข้างล่างเหลือ9คูณกับ3นะคะ เดี๋ยวครูขอลบเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ เอาตัวเลขที่เหลืออยู่มาคูณกันนะคะ บรรทัดบนเหลือ1คูณกับ1ค่ะ บรรทัดล่างค่ะ เหลือ9ค่ะ คูณกับ3คูณกันได้เท่าไหร่คะ1 1ได้1 9 3 27นะคะ1 1ได้1 9 3 27นะคะ นี่คือคำตอบค่ะ เราจะตอบนะคะให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็เป็นจำนวนคละเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเศษเกินเราก็จะไม่นิยมตอบกันนะคะ แต่ใน โจทย์ที่ครูทำให้นะคะคำตอบของมันทั้งสองข้อเนี่ย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แล้วก็ไม่เป็นเศษเกินด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละค่ะ ตอบได้เลยนะคะ ลายมือครูนะคะ เขียนด้วยเมาส์นะคะ จะเขียนไม่ถนัดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เขียนตอบด้วยเลขไทยนะคะ ค่ะ ง่ายไหมคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ และเราก็จะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ